All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
One Day with SMO
วิสโม
ค่ะ พี่ชื่อพี่สุยนะคะ
พี่ชื่อพี่ขนมปังนะคะ
พี่ขนมปังคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างคะ
วันนี้เราก็จะพาไปเดินหน้ามอกัน ส่วนหน้ามอจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาดหน้ามอนะคะ กาดหน้ามอมีอะไรบ้างคะพี่ขนมปัง
กาดหน้ามอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ซึ่งร้านเสื้อผ้านั้นจะมีทั้งของผู้ชายและก็ของผู้หญิง ซึ่งจะมีหลากหลายแนวมากเลย ไม่ว่าน้องจะเป็นแนวไหน ที่นี่มีครบหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีร้านแว่นตา ร้านชาบู ร้านรองเท้า ร้านทำเล็บ มีเพียบเลยค่ะ น้องๆก็มาเดินดูได้นะคะ
ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนขายชุดนักศึกษาที่ถูกระเบียบตามกฎมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
นอกจากสหกรณ์มช.แล้ว น้องๆก็สามารถเลือกซื้อชุดนักศึกษาได้ที่นี่เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาดมารินนะคะ
ก็กาดมารินก็จะมีหลายโซนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่โซนแรกเลยค่ะ
ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะขายพวกเครื่องสำอาง พวกของใช้ ไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำน้ำยาซักผ้า อะไรต่างๆ น้องๆก็สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าน้องเดินเลยจากดารามานะคะ แล้วน้องเดินไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายปุ๊บน้องจะเจอกับฟู้ดแลนด์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฟู้ดแลนด์ก็จะเป็นโซนอาหารอีกโซนหนึ่งของกาดมารินนี่เองค่ะ
โซนถัดไปจะอยู่ด้านหลังสุดของกาดมาริน ซึ่งจะเป็นโซนของกินยาวตลอดแนวเลย
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง สเต็ก อาหารญี่ปุ่น หรือว่าของหวานก็มีครบเลยค่ะ
หูย เห็นร้านเยอะแยะแบบเนี้ยอยากจะเดินเข้าไปนั่งซะแล้วสิพี่ซุย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังมีอาหารอีกโซนนึง เราไปดูโซนนั้นก่อนดีไหม
ได้เลยพี่สุยนำไปเลยค่ะ
โอเค งั้นไปกันเลย โซนนี้มีชื่อว่าโซน Eat Eat Eaten เป็นโซนอาหารอีกโซนหนึ่งจะมีพวกร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านชาบู แล้วก็ร้านสเต็กค่ะ
นอกจากนี้จะเห็นได้ว่ามีลานกว้างๆ ซึ่งเป็นที่สำหรับจอดรถ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ สามารถจอดได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่มีที่จอดแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนไหนเหรอคะพี่ซุย
ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนเสื้อผ้าค่ะ ตรงโซนนี้นะคะจะขายเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อ oversize ชุดแนวแฟชั่น กางเกง กระโปรง ชุดเดรส มีหมดเลยค่ะ
นอกจากเสื้อผ้าแล้วยังมีร้านอื่นๆอีก เช่น ร้านขายกระเป๋า ขายเคสโทรศัพท์ ร้านตุ้มหู ร้านทำเล็บ ร้าน gift shop ร้าน
เดี๋ยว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 ร้านเยอะแบบนี้จะไปร้านไหนก่อนดีอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปโซนสุดท้ายกันก่อนดีกว่า แล้วค่อยกลับมาเลือกร้านกันเนาะ
โอเคได้เลย ไปเลย
โซนนี้จะเป็นโซนสุดท้าย เป็นโซนที่เขาชอบมากๆเลย
ทำไมเหรอคะพี่ขนมปัง
ก็เพราะว่ามันมีโซนร้านคาราโอเกะ แล้วก็นอกจากร้านคาราโอเกะนะ ยังมีร้านขายของอิเล็กทรอนิกส์ ร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยง ร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงด้วยนะ
เดี๋ยววันหลังต้องมาเดินโซนนี้บ้างแล้วแหละ
และนี่ก็จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกาดมารีนเท่านั้นนะคะ ยังมีส่วนอื่นๆที่ให้น้องไปติดตามกันอยู่นะ
ค่ะ ส่วน EP หน้า พี่คนไหนจะพาไปสถานที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
และตอนนี้น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
และกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Gentlemen, I want you to repeat after me just how I do it. Ready? Your turn. Very good.
น้องๆมาเดินเยี่ยมชมกันอยู่นะคะ
Good golly.
นับหนึ่งสองสามพูดต่อ